ครับสวัสดีครับผมณัฐชัยเอี่ยมสร้อยผู้อำนวยการโรงเรียน THANTONGPITTAYAKHOM วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพแล้วก็การเรียนรู้ให้กับนักเรียนในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมส่งเสริมเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ทราบว่า วิถีชีวิตของชาวอีสานโดยเฉพาะการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม มีความเป็นไปเป็นมามีรูปแบบการเลี้ยงการจัดทำการดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นจน ออกมาเป็นเส้นด้ายเนี่ยอย่างไรบ้าง นักเรียนโรงเรียน THANTONGPITTAYAKHOM ครับนอกจากที่จะทราบขั้นตอนแล้วเรายังมีการจัดให้นักเรียนเนี่ยได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้การศึกษาแหล่งเรียนรู้เนี่ยนอกจากศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนแล้วก็ยังมีการศึกษาแหล่งเรียนรู้จาก ภายนอกด้วยเพื่อที่จะให้เข้าใจรูปแบบวิธีการดำเนินการให้ชัดเจน นอกจากนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้ว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง รัชกาลที่ 9 ซึ่งโรงเรียน THANTONGPITTAYAKHOM ได้นำมา ปฏิบัติแยกออกเป็นหนึ่งฝ่ายเพื่อที่จะให้นักเรียนได้ส่งเสริมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุน ด้านหนึ่งในการเรียนรู้ของนักเรียน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสัตนันท์พินโยนะคะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียน THANTONGPITTAYAKHOM ค่ะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.1 แล้วก็วิชาเพิ่มเติมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วิชานี้นะคะก็เริ่มจากที่ว่าเราเล็งเห็นว่าเป็นโครงการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะคะที่ได้ทำโครงการเกี่ยวกับการทอผ้าไหม สมัยนั้นอาชีพนี้ก็จะส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ดีมากอันนี้พอหลังๆมานี้ประชาชนก็เริ่มที่จะทำอาชีพนี้ได้น้อยลง นี้เราก็มีความสนใจว่าอาชีพการเลี้ยงไหมทอผ้าไหมมันเป็นอาชีพที่น่าจะส่งเสริมต่อไป เราก็เลยว่าถ้าเด็กเรียนรู้ก็จะทำให้เด็กอาจจะมีพื้นฐานแล้วก็ไปต่อยอดในการสร้างอาชีพให้กับนักเรียนได้ เราก็เลยเอามาบรรจุ ในเวลาของนโยบายของสพม32 สมัยนั้นนะคะที่มีให้เรามีชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เราก็เลยเอาการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมาสอนนักเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทีนี้พอเราบรรจุอยู่ในลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ก็มีเด็กสนใจดีมาก เราก็เลยเอาไปบรรจุในคาบชุมนุม นักเรียนก็มีความสนใจก็มาเลือกเรียนชุมนุมของหม่อนไหมมาเรื่อยๆ การเรียนการสอนในชุมนุมนะคะ เราก็ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์หม่อนที่นิยมปลูกในท้องถิ่นเรา แล้วก็ประโยชน์ของหม่อนนะคะสรรพคุณของหม่อน เสร็จแล้วก็มาเลี้ยงไหม แล้วก็มีการสาวไหมทอผ้าไหม แล้วก็แปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนและไหมในชุมนุมเสร็จแล้วเราก็เห็นว่านักเรียนสนใจ เราก็เลยคุยกับคุณครูทั้งฝ่ายวิชาการแล้วก็กลุ่มสารวิทย์เราว่าเราเอาวิชานี้ไปบรรจุในหลักสูตรสถานศึกษาดีไหมทางฝ่ายวิชาการแล้วก็ฝ่ายบริหารก็เห็นด้วยก็สนับสนุนส่งเสริมก็มีการสร้างห้องเลี้ยงไหมแล้วก็ ศูนย์การทอผ้าไหมให้นะคะเป็นห้องทอผ้าไหมแล้วก็มีพื้นที่ในการปลูกหม่อนเราก็เลยมีหลักสูตรการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมทั้งในหลักสูตรสถานศึกษาแล้วก็หลักสูตรท้องถิ่น นักเรียนที่จะเรียนก็คือนักเรียนเรียนวิชาเพิ่มเติมในระดับชั้นม.3 เทอมแรกก็จะเป็นวิชาการปลูกหม่อนวิชาการปลูกหม่อนนักเรียนก็จะได้เรียนรู้ว่าพันธุ์หม่อนที่เรานิยมปลูกมีพันธุ์อะไรบ้างซึ่งในสวนเราก็จะมีพันธุ์บุรีรัมย์60สกลนคร85ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์เชียงใหม่เป็นมันเมอรี่เรียนรู้พันธุ์หม่อนเสร็จก็เรียนรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์หม่อนการทำแปลงหม่อนแล้วก็การปลูกหม่อนแล้วก็ดูแลรักษาหม่อนส่วนภาคเรียนที่2ก็จะเป็นการเลี้ยงไหมพอเราได้ใบหม่อนเสร็จแล้วเราก็มีการเลี้ยงไหมนะคะนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ไหมพันธุ์ไหมที่เรานิยมเลี้ยงมีพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็พาเลี้ยงพันธุ์เหลืองสระบุรีแล้วก็พันธุ์พื้นบ้านเช่นทับทิมสยามอะไรพวกนี้นะคะเลี้ยงเสร็จแล้วก็จะได้รังไหมรังไหมนักเรียนก็จะมาสาวไหมก็สอนวิธีการสาวไหมพอได้เส้นไหมเราก็เอามาทอผ้าไหมพาย้อมพาทอผ้าไหม
พวกเราได้ไปศึกษาแหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นและในชุมชนต่างๆ ค่ะ
หลังจากพวกเราได้ไปศึกษาในแหล่งเรียนรู้ของชุมชนท้องถิ่นแล้ว เราได้นำความรู้มา พัฒนาในแหล่งโรงเรียนเราค่ะ
อาหารสำหรับของไหมคืออะไร ใบหม่อนซึ่งใน โรงเรียนเรานี่มีสวนหม่อนก็จะมีพันธุ์หม่อนอะไรบ้าง บุรีรัมย์60เก่งมากอะไรอีกเชียงใหม่แล้วก็ สกลนครใบจะใหญ่กว่าพันธุ์สกลนคร85นะคะซึ่งผลผลิตต่อไร่ก็จะมากกว่าสกลนคร85เพราะมันใบใหญ่กว่า นะคะไร่หนึ่งก็ จะ สามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณ 4,300 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ใบใหญ่อันนี้คือบุรีรัมย์60ที่ครูบอกว่านิยมเอาไปทำ ชาใบหม่อนใช่ไหมคะ ก็ไปต้มแล้วบ้านเราก็ไปปลูกแล้วก็ไปต้มดื่มน้ำได้นะคะดื่มน้ำชาก็รักษาสุขภาพ พันธุ์หม่อนที่เรานิยมปลูกมีพันธุ์อะไรบ้าง ซึ่งในสวนเราก็จะมีพันธุ์บุรีรัมย์60 สกลนคร 85 ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์เชียงใหม่ เป็นมันเมอรี่ เรียนรู้พันธุ์หม่อนเสร็จก็เรียนรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์หม่อน การทำแปลงหม่อน แล้วก็การปลูกหม่อน แล้วก็ดูแลรักษาหม่อน ส่วนภาคเรียนที่ 2 ก็จะเป็นการเลี้ยงไหม พอเราได้ใบหม่อนเสร็จแล้ว เราก็มีการเลี้ยงไหมนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพันธุ์ไหม พันธุ์ไหมที่เรานิยมเลี้ยงมีพันธุ์อะไรบ้าง แล้วก็พาเลี้ยงพันธุ์เหลืองสระบุรี แล้วก็พันธุ์พื้นบ้าน เช่นทับทิมสยามอะไรพวกนี้นะคะ เลี้ยงเสร็จแล้วก็จะได้รังไหม รังไหมนักเรียนก็จะมาสาวไหมก็สอนวิธีการสาวไหม พอได้เส้นไหมเราก็เอามาทอผ้าไหม
เมื่อพวกเราได้เรียนรู้แล้วจากแหล่งเรียนรู้แล้ว พวกเราก็สามารถนำความรู้มาปฏิบัติจริงได้ และเพื่อเผยแพร่ให้แก่เยาวชนได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 จะมานำเสนอการเลี้ยงไหมในวัยที่ 5 ค่ะ รายชื่อสมาชิก 1. เด็กชายกัญจพลเจียวรำ 2. เด็กหญิงชุติการเทือกเถา 3. เด็กหญิงศิริลักษณ์ตั้งสูงเนิน 4. เด็กชายธนกรพุกทอง 5. เด็กชายพุทธินันท์บุญธงค่ะ คุณครูผู้สอน นางสัตนันท์พินโยค่ะ สวัสดีค่ะ ไหมที่เราเลี้ยงนั้น จะเป็นไหมพันธุ์เหลืองสระบุรี เป็นพันธุ์ลูกผสมระหว่างพันธุ์ไทยแท้ ที่มีชื่อว่านางลาย ผสมกับพันธุ์จีน J108 ค่ะ ซึ่งไหมวัยที่ 5 นั้นจะมีอายุ 7-8 วันค่ะ การถ่ายมูลไหมหลังจากตื่นวัยที่ 4 การถ่ายวันเว้นวันรวมถ่าย 4-5 ครั้ง การขยายพื้นที่เลี้ยงไหมจาก 10 ตารางเมตร เป็น 20 ตารางเมตร โดยการโรยปูนขาวช่วงไหมนอน อุณหภูมิที่เหมาะสม 25 องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส 70% เมื่อเราเลี้ยงไหมวัย 5 ได้ 6-7 วัน ไหมจะเริ่มโตเต็มที่ ไหมจะเริ่มสุก โดยสังเกตมูลไหมจะเริ่มก้อนโต สีดำเริ่มนิ่มค่ะ การเก็บใบหม่อนต้องเว้นยอด 3-4 ใบ เก็บลงมาหมดต้นให้อาหาร 3 มื้อเวลา 6 นาฬิกา 3 ส่วน 11 นาฬิกา 2 ส่วน 16 นาฬิกา 5 ส่วนค่ะ ซึ่งลักษณะใบหม่อนที่ดีจะต้องมีดังนี้ค่ะ 1. ใบเขียว 2. ไม่เหี่ยว 3. มีคุณภาพดี หลังจากที่เรานั้นได้ไปเก็บใบหม่อนมาให้น้องไหมกันแล้ว เราก็ต้องนำมาวางทับกัน 2 ชั้นค่ะ เพื่อให้น้องได้กินและเจริญเติบโตต่อไปค่ะ หลังจากที่เรานั้นได้เลี้ยงไหมในวัยที่ 5 ครบถ้วนแล้ว เราก็ต้องนำมาจัดเก็บให้เป็นระเบียบ การวางเป็นระเบียบก็สำคัญสำหรับน้องไหมค่ะ และอีกอย่างก็จำหมายเลขของตัวเองให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4วันนี้จะเสนอเรื่องการเลี้ยงไหมวัยที่1ครับ สมาชิกมีดังนี้ครับ 1. เด็กชายอุชุกรศรีสะอาด 2. เด็กหญิงกมลพรธรรมสาร 3. เด็กหญิงณัฐธิดาจิตไทยสงฆ์ 4. เด็กหญิงรุ่งฤดีสุขวิบูลย์ ครูผู้สอน นางสัตนันท์พิญโยครับ ไหมที่เราเลี้ยงนั้นเป็นไหมบ้านลำพื้นเมือง ไหมวัยที่ 1 จะมีอายุประมาณ 3-4 วันครับ นอนหนึ่งครั้งใช้เวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงครับ วัยที่ 1 จะไม่มีการถ่ายมูลไหมและการขยายปลายใบจาก 0.80 ตารางเมตร 1 ไข่ไหม 1 แผ่น อุณหภูมิและความชื้นสัมผัสเหมาะสมกับหนอนไหมวัยที่ 1 คืออุณหภูมิ 29 องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัส 90% ครับ การเก็บใบหม่อนสำหรับอาหารหนอนไหมวัยที่ 1 ใช้ใบ 1-3 ส่วนเท่านั้น และใบหม่อนนั้นไม่ควรแก่จนเกินไปและอ่อนจนเกินไปครับ การหั่นใบหม่อนนั้นทำให้สะดวกและทำให้ใบหม่อนทั่วถึงในกระด้ง และหนอนไหมกินได้สะดวก ที่หั่นกว้างและยาวเท่ากับขนาดตัวของหนอนไหมเป็นสี่เหลี่ยม ให้อาหาร 3 มื้อเป็นเวลา 6 นาฬิกา 3 ส่วน 11 นาฬิกา 2 ส่วน 16 นาฬิกา 5 ส่วนครับ เมื่อเราหั่นใบหม่อนเสร็จแล้วจะต้องนำมาให้หนอนไหม โดยการโรยให้ทั่วกระด้ง และส่วนที่สำคัญต้องขยายพื้นที่ของหนอนไหมให้กว้างขึ้นครับ ขอบคุณครับ